เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2561 เวลาประมาณ 5 นาฬิกา 50 นาที เกิดอุบัติเหตุรถยนต์บัส 2 ชั้น หล่มสักระยอง หมายเลขข้างรถ 138-3 หมายเลขทะเบียน 10-1419 เพชรบูรณ์ ชนม้าและเสียหลักตกลงข้างทางชนเสาไฟฟ้า บนทางหลวงหมายเลข 21 ตอนวังชมพูถึงบ้านโตก บริเวณตลาดกลางรีไซเคิล มีผู้เสียชีวิตเป็นหญิงจำนวน 1 ราย ทราบชื่อนางอนุกะศรีอายุ 60 ปี และบาดเจ็บเล็กน้อยอีกจำนวน 27 ราย โดยนายสำริดเทพอินทร์พนักงานขับรถคันดังกล่าว กล่าวว่าตนเองขับรถมาจากทางวังชมพูมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเพชรบูรณ์ โดยมีผู้โดยสาร 46 คน ถึงที่เกิดเหตุมีกลุ่มฝูงม้าเดินบนไหล่ทาง และมีม้าบางส่วนแตกฝูงทำให้ผู้ขับขี่รถบัสเบรกไม่ทัน จึงได้หักหลบรถเสียหลักตกลงข้างทางทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว จากการวิเคราะห์เหตุในเบื้องต้นเกิดจากความประมาทของผู้เลี้ยงม้าที่ดูแลม้าไม่ดี เจ้าที่หมวดทางหลวงระวิงดำเนินการทำความสะอาดผิวทางและเศษซากม้าที่เสียชีวิตออกจากผิวทาง และการจราจรสามารถผ่านไปมาได้เป็นปกติทั้งสองช่องทาง